คือทุกครั้งที่เรามีการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการกิน การทำงานความเครียดต่างๆมลภาวะต่างๆที่เราเจอในชีวิตประจำวันทุกอย่างเนี่ยมันเกิดสารพิษเกิดขึ้นในร่างกายเราทุกครั้งนะครับตับก็ต้องทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษนั้นออกขั้นตอนในการกำจัดสารพิษของตับนะครับอันไหนที่สารไหนที่ละลายน้ำได้ก็จะถูกขับไปทางปัสสาวะสารไหนที่ไม่ละลายน้ำตับก็จะพยายามขับออกไปโดยที่มันออกไปทางอุจจาระส่วนสิ่งไหนที่ไม่สามารถขับออกไปได้ก็จะเกิดสะสมอยู่ในตับการที่เราได้รับการล้างพิษตับนะครับเหมือนเป็นการพักการทำงานของตับนะครับแล้วก็ทำให้ตับมีเวลาในการเคลียร์ของเสียออกจากตับเองได้นะครับการที่ของเสียในตับลดน้อยลงนะครับทำให้ตับทำงานได้ดีขึ้น และปกติเวลาการขับของเสียออกจากตับนะครับในขั้นตอนการล้างพิษตับเราจะมีน้ำมันมะกอกกระตุ้นหลอกให้มีการขับของเสียออกจากตับมากขึ้นการใช้น้ำมันมะกอกจะส่งผลทำให้การทำงานของระบบท่อน้ำดีถุงน้ำดีเนี่ยมีการบีบตัวมากขึ้นนะครับการที่ถุงน้ำดีมีการบีบแล้วก็การคลายมันจะช่วยทำให้เอาของเสียดึงออกมาจากตับขับออกไปทางอุจจาระได้มากขึ้น คนไหนที่มีปัญหาเรื่องของการใช้ชีวิตที่มีความเสี่ยงมากอย่างเช่นคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำนะครับดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำคนที่มีปัญหาความเครียดตลอดเวลาหรือว่าคนที่กินอาหาร junk food หรือฟาสต์ฟู้ดเป็นประจำก็จะมีโอกาสเกิดของเสียสะสมในร่างกายได้แนะนำควรจะต้องล้างพิษตับอย่างน้อยปีละครั้งก็ได้ครับหรือว่าคนที่มีปัญหาไขมันแทรกตับหรือว่านิ่วในถุงน้ำดีที่สามารถกำจัดออกไปเองได้กลุ่มพวกนี้ก็สามารถล้างพิษตับได้อาจจะเป็น3เดือนหรือ6เดือนครั้งนะครับส่วนคนที่ไม่แนะนำให้ทำล้างพิษตับกลุ่มคนที่ป่วยหนักมากๆไม่มีกำลังกลุ่มพวกนี้จะไม่แนะนำให้ทำนะครับหรือว่ากลุ่มคนที่มีปัญหาภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำจะมีปัญหาเรื่องตัวเย็นเวลาเราเข้าสู่กระบวนการล้างพิษตับบางทีของเสียต่างๆมันไม่สามารถถูกขับออกมาจากร่างกายได้ดีพอ สำหรับขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนทำการล้างพิษตับอันแรกเลยคือเราต้องหาเวลาที่เราว่างที่เราจะสามารถทำได้อยากแนะนำเวลาทำขั้นตอนล้างพิษตับก็คือต้องเผื่อเวลาไว้3วันในการพักผ่อนเต็มที่เลยนะแล้วก็ขั้นตอนการล้างพิษตับเนี่ยจะต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับอาจจะมีการตรวจแลบบางอย่างเพื่อประเมินว่าคนคนนั้นสามารถล้างพิษตับได้หรือเปล่าแล้วก็ก่อนการล้างพิษตับจะแนะนำให้มีการดีท็อกซ์ลำไส้อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะได้เป็นการ make sure ว่าขั้นตอนการล้างพิษตับเนี่ยเราสามารถกำจัดของเสียออกไปจากร่างกายได้มากที่สุดนะครับ